สวัสดีครับ กรมข่าวทหารเรือขอสรุปสถานการณ์ความมั่นคงทางทะเลที่น่าสนใจ ประจำวันพุธที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับประเด็นแรกของวันนี้นะครับ กัมพูชาอยู่ระหว่างพิจารณาแนวทางแก้ไขปัญหาวิกฤตทางการเมืองในเมียนมาอย่างสันติ ในห้วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานายไพศรีพาน โฆษกรัฐบาลกัมพูชาแถลงว่า รัฐบาลกัมพูชาอยู่ระหว่างพิจารณาแนวทางแก้ไขวิกฤตทางการเมืองในเมียนมา และจะเดินหน้าผลักดันให้มีการเจรจาสันติภาพที่ผ่านมากัมพูชาได้ดำเนินการตามแผนที่วางไว้ แต่การเจรจาทางการเมืองกับเมียนมาต้องใช้เวลา และยินดีเป็นอย่างยิ่งที่สหรัฐจะผลักดันให้มีการแก้ไขปัญหาในเมียนมา ทั้งนี้การแถลงดังกล่าวมีขึ้นภายหลังจากที่อุปทูตรักษาการสถานเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย ที่ขอให้อาเซียนยุติปัญหาด้านมนุษยธรรมในเมียนมา โดยเริ่มจากการเจรจากับรัฐบาลบริหารแห่งรัฐรวมถึงนางองซานซูจีอดีตที่ปรึกษาแห่งรัฐที่ถูกคุมตัวอยู่ขณะนี้ และอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ แอลเบเนียเสนอให้ NATO ใช้ฐานทัพเรือ Pashaliman ในสถานการณ์ความขัดแย้งในยูเครน นายเอดีรามานายกรัฐมนตรีแอลเบเนียเสนอให้ NATO ใช้ฐานทัพเรือ Pashaliman ซึ่งอยู่ห่างจากกรุงติรานาไปทางตอนใต้ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรสนับสนุนปฏิบัติการทางทหารในสถานการณ์ความขัดแย้งในยูเครน ทั้งนี้ฐานทัพเรือ Pashaliman เป็นฐานทัพเรือของสหภาพโซเวียตแห่งเดียวในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนในทศวรรษที่ ห้าสิบ และภายหลังจากการล่มสลายของระบบคอมมิวนิสต์ ตุรกีได้เข้าปรับปรุงฐานทัพเรือ Pashaliman และภายใต้ข้อตกลงทวิภาคีระหว่างตุรกีและแอลเบเนียทำให้กองทัพเรือตุรกีมีสิทธิ์จะใช้ฐานทัพเรือดังกล่าวได้ท่านสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์กรมข่าวทหารเรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น ทู ดอท เนวี่ ดอท เอ็ม ไอ ดอท ที เอช หรือ Facebook Fanpage กรมข่าวทหารเรือ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมติดตามและรับชมสถานการณ์ความมั่นคงทางทะเล แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ